สวัสดีประเทศไทย วันนี้คุณชินกับชาแล้วหรือยัง ชินกับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ชินกับการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างสม่ำเสมอ ชากับการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย จนได้รับมาตรฐาน Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ SHA ที่พัฒนาปรับปรุงโดยมุ่งเน้นความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมโรค สร้างความเชื่อมั่น และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ขอบคุณผู้ประกอบการที่ช่วยกันรักษามาตรฐาน ให้เราเชื่อมั่นและมีความสุขภายใต้มาตรฐาน SHA ไม่ว่าจะเป็นเหนือ ใต้ ออก ตก ทุกๆที่ก็เดินทางได้อย่างมั่นใจ เพื่อก้าวสู่มาตรฐานของโลกยุคใหม่ ที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ขอเชิญชวนทุกท่านเลือกใช้บริการสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐาน SHA และเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกรางวัล The Best of SHA 2021 ด้วยการสแกน QR Code ในการให้ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาของสถานประกอบการ และลุ้นรับของที่ระลึกมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท แล้ววันนี้ไปชินกับชา ที่ไหนกันดีครับ